อยากเห็น
อ่ะ มาวันนี้เรามาเตรียมเหยื่อกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกลุยหมาย จะเป็นสวายบ่อเหมา ซ้ำบ่อเดิมที่เราไปวันนั้นนะครับ นี่ วันนี้เหยื่อที่เราใช้จะเป็นขนมปังขาว ขนมปังขาวล้วน แล้วก็ส่วนหัวเชื้อก็จะมาเป็นแป้งเสกนะโคกับ อันนี้ กะทิผง จะเป็นแป้งเสกนะโคกผมจะใช้อยู่ประมาณ1กำมือเนี่ยเทให้มันเป็นเต็มกำมือ1กำมือ แล้วก็กะทิผง1ซองนี้เลยครับ ประมาณ50กรัม อันนี้ที่ร้านผมก็มีขายนะ นี่แล้วก็เทคลุกเคล้าให้เข้ากัน บ่มไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้ก็จะออกหอมๆนวลๆเหยื่อมันก็จะซึมเข้ากับเนื้อขนมปังพอดี นี่แล้วส่วนตกหน้างานอีกทีหนึ่งผมจะใช้เป็นชิปมะพร้าว ชิปมะพร้าวกับตัวไฮเกรดหอมของอีส้มสมหวังอีกรอบหนึ่งนะครับนี่อันนี้สูตรของผมที่เล่นรอบที่แล้วแล้วพอได้ตัวนะ อันนี้รอบนี้ไปแก้มือใหม่ รอบนี้จะไปตีจุ๊บ ไปตีจุ๊บขนมปังขาวตีจุ๊บนี่สวยงาม อ่ะนี่นานาท่านใดอยากลองใช้สูตรนี้ก็สามารถลองทำตามดูได้นะครับผมลองใช้แล้วก็ถือว่าผ่านใช้ได้ โอเคค่ะเดี๋ยวผมผสมก่อนเตรียมบ่มพรุ่งนี้ครับผม